เพราะว่ามันเป็นปีเดียวกันแล้วก็เป็นเรื่องโรงแรมที่เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่า ผมกลัวว่ามันจะซ้ำกันผมก็เลยเป็นการเอาครีมอะใช้เรื่องครีมมาทำตรง
กะหล่ำปีกับไข่
ตรงมาตรงกระดาษนะครับให้มันเป็นประเด็นว่าที่เป็นของผมนะครับซึ่งผมก็ใส่ครีมลงไปนะครับ จากนั้น พอผ่านไปพักหนึ่งครับอันนี้นี่นี่ก็ทีนะตอนนี้ตอนนี้ผมยังชีวิตอยู่นะฮะ ผมก็เอาทองเนี่ยไปขายเองเลย นะครับ แล้วก็ได้เงินมาร้อยหนึ่งเราไม่ได้เกมนะครับด้วยความที่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากผมก็ลองไม่คิดว่ามันเป็นคุณค่าที่ผมอะไรเลยนะครับ ผมก็ไปขายเสร็จปุ๊บพอกลับมาผมก็บอกว่ามันหายมันขาด ผมก็บอกว่า โอ้ยมึงมาขายทำไม ข้าไม่เชื่อเราอย่างบ้า เพราะผมไม่ขายแล้วผมก็กลับมากินนะฮะ พอวันที่สี่
อะไรกินจะเหนียว
มันก็มีการเอาผมผมที่แรกผมรู้ว่าโอ้โห เนี่ยมีคนที่รักผมเนื่องจากว่าเขาเป็นคนทำโรงพยาบาล แล้วลูกน้องผมอะไรก็เริ่มเข้ามาเยอะขึ้นหมดเลย นะครับ นะครับเป็นการที่ผม สกัดนะครับ ผมว่าเรื่องเรียนออกมานะครับที่วัดแล้วก็ที่
นี่ค่ะ
จะทำประตูนี้ซึ่งแต่ก่อนก็จะถ้าทำพักของเขามันก็จะ
อี
ที่หน้าผมนะครับ ที่
มีค่ะเนี่ย สวัสดีทุกคน
ผมก็เดินไปวิ่งไปข้างหน้าโรง ร้านนี้ ถ้ามีชู ผมจำได้เลยครับมีข้าวมีส้มตำถ้วยเล็กๆแล้วก็ไก่ย่างแล้วก็กะหล่ำปีหมู นะครับ แล้วผมก็จะมีไข่ใส่น้ำปลาอย่าง
ทักทายค่ะ
ผมก็ไม่รู้นะผมก็เดินไป เรา มีหน้าที่ไหนผมก็เอาเก็บ ที่ ครับมาปั่นแล้ว
ผัดกะหล่ำปีกับไข่
พี่แจ๊คเชื่อไหมผมไม่รู้ใครเคยกินไหม เป็นอาหารที่โคตรจืดเลย
แล้วก็ไข่เจียวกินข้าวก่อน สวัสดีครับพี่หลวงสวัสดีค่ะ
ไปเดินมา
อยากให้แม่มาเปิดสาทรหน่อยเดี๋ยวพี่วันที่เก้าวันวันที่สิบเอ็ดนี้พี่เบย์ไปขายที่รังสิตค่ะเก้าสิบเอ้ยสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม รังสิตค่ะ ลอยมายังไม่กิยังไม่ได้เลย เมนูอะไรผัดกะหล่ำปีกับไข่ แล้วก็ไข่เจียวนั่นแหละ ไข่ละ โอ้ยแรงมาก โอ้ย ไม่มีอะไรคือเจ๊เจ๊ใช่ไหมล่ะ ไม่มี อีสัก เด้งเจ็บไปหมดดอก หยอกกระทะเลย หยอกกระทะ เลิศแล้วนะคะ กินกันกี่คนสามคนสี่คน กับผัดกะหล่ำปีไข่ไม่รู้บอลลูนเขาดัดจริตเขาไม่กินเขาจะทำกินเอง เสียงอะไร พี่ลินสวัสดี จ้าพี่ลินสวัสดีค่ะ เสียงอีหยัง ไวทอกตกเลยไวทอกไวทอกไวทอกเอา เสียงอะไรเหรอปุ้ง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  น้องไข่ก็เป็นมาคิดถึงน้องเกรซสวัสดีลูก จะทำไข่เจียว นี่ไปหาหมด เป็นไงหนูผอมลงเยอะเออผอมลง ไอ้เกรซผอมลงเยอะเลยลูก คนยิ่งหิวอยู่มาทอดไข่ยั่วมีผัดกะหล่ำปีผัดกะหล่ำปี คลุกข้าวให้แม่เปล่าทำข้าวกินไงนี่ไงผัดกะหล่ำปีกับไข่ ขี้เกียจขี้เกียจละลายหมูสับมันมีอยู่ในตู้เย็น นี่ค่ะ สวัสดีครับ ร้อน กับข้าวกับข้าวหน้าแดกมากค่ะโอเค มันคือเสียงอะไรป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะวะ
โอ้
ปุปะปุปะปุปะเนี่ยนะ
ปกติ
เดหีเดแตก
เฮ้ยมันเกิดลูกกระสัววันนี้
ทอดไข่สักใบนี่ไงไข่เจียวไง ไป เจ๊ตอนนี้อยู่ไหนวะจออะไรอยู่จังหวัดลพบุรีค่ะเดี๋ยวก็จะไปขายงานที่รังสิตค่ะ อยากได้ไม้กวาดวันไม้กวาดตรงนี้ ละ ดีเจ้าดีครับ เสร็จจ้ะ อยากขายอาหารตามสั่งเดินข้างบ้านเซ็งใส่อีเดินนอนทำยังไงไข่เจียว ไข่เจียวกับผัดผักกาดใส่ไข่ คุณกินข้าวไหม ไม่เอาหรอจะทำกับข้าวกินเองใช่ไหม จะทำกินเองเนาะ โอเคแล้วแต่ก็นั่งอิ่มทิพย์ต่อไปค่ะ แล้วแต่ ก็แล้วแต่จ้า เบน
พอหลวงพ่อเนี่ยครับเขาก็จะมีอยู่ที่ชาตินะครับแล้วก็น่าจะไม่ค่อยความรู้เท่าไหร่ นะครับซึ่งแม่ผมก็เคารพนับถือเนาะ ซึ่งทุกคนไปดูดวงหรือไปว่าอะไรเนี่ยเข้าไปหาเขาครับ จะโดนอยู่สามอย่าง ชั่วคราว จะโดนตบฟันเพื่อโดยที่แบบไม่รู้สาเหตุ นะครับ สอง แล้วก็ท่องคาถาแล้วก็พ่นน้ำมันใส่ลงถ้าไม่โดนตกนั้นก็จะโดนแบบนี้ สามก็จะโดนขี้ข้าที่หัวซึ่งพี่ผมว่าจะโดนขี้ข้าที่หัวนะครับซึ่งพี่น้องผมเนี่ยผมสามซึ่งผมก็ต้องเข้าไปก็คืออะไรเข้าไปนอนกับแม่เอาไว้ก็ได้งานแต่งเราอะไรเงี้ยแต่ซึ่งผมเข้าไปผมไม่โดนทั้งสามอย่างนะครับ เขาบอกว่า ไอ้เนี่ย มันมีของดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกมันมีของคุ้มมัน นะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าของคุ้มอะไร
เบนมากินข้าว
ขอทำอะไรเฉยๆไม่ทำนะครับ
โรนกินข้าวอามกินข้าว
ดีไม่ดีไม่ต้องถามกูหรอกเขาพูดแบบนี้เนาะ นะครับผมก็เลยไม่ใส่ใจนะครับก็ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับนะฮะก็ลืมเรื่องเรื่องของปู่ก็
หวานยายคนนี้ทำอะไรน่ากินเป็น อ้าว นี่กับข้าว ง่ายๆมันจะไปอะไรมากมายในชีวิตนะเนี่ย ไข่เจียว ผัดกะหล่ำปี กับไข่หนึ่งฟอง สวัสดีคุณสุภกิจสมงาม
มันมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ที่ที่ผมผมว่าผมว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะคือเอาพูดง่ายๆผมประสบอุบัติเหตุ อุบัติเหตุครั้งหนึ่งผมว่ารู้สึกว่าสลบไปสองวัน
มาค่ะ เบน อ้าวมากันแล้ว พี่เบียร์หนูถามอะไรคะตอนพี่เบียร์อยู่ประจวบพี่เบียร์เคยไปเขาตะเกียบไหมไม่เคยเลยตั้งแต่ ติติ อืมหนึ่งตุ๊บ นู่นหนึ่งตุ๊บ ยักษ์อีโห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 
เออ
หนึ่งตุ๊บ หนึ่งตุ๊บ น่ากินนะครับข้าวหรือพี่เบียร์ ที่น่ากินกับข้าวหรือว่าพี่เบียร์คะ พี่เบียร์น่าเลยใช่ไหม สุภกิจอยากกินพี่เบียร์ใช่ไหมพี่เบียร์รู้หรอกแต่ไม่กล้าพูดใช่ไหม ไอเบนมันมายังวะ
แม่พี่หลานหลานมาแล้ว
เร็วๆเอา
อะไรอ่ะ ทำเหื่อนเหรอ
จะแดกไหม
แม่ทำไมแบบ
เบนเลิกเถอะเอาแบบพอดีลูกเอาแบบไม่ต้องถึงขั้น
ซึ้งอ่ะแม่น้ำคือแบบ
ไม่ต้องถึงขั้นตอแหลอะ
ตาจะไหล ออกมาเป็นสายดูดิ
เบน <laughs> กับข้าวเลิศแต่ข้าวบูด <laughs> ไอ้สัตว์
ทำไมเขาไม่หันมาวะ
ชีวิตกูจะต้องมีตำนานที่เหี้ยอะไรอย่างนี้ตลอดเลยวะ
สั่งแล้วนะเว้ยบอลลูน
รู้เหรอ
แม่อามได้ให้ข้าวหมากินปะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เซเว่นเลยบอลลูนสั่งเซเว่นให้หน่อย
มาสั่งข้าวเซเว่นหน่อย
ใส่
น่าหยี
ฮะ เอา
อะไรนะ
ไม่ถูกกับเซเว่น
แล้วแต่มันเถอะ
งงเลยช็อตเลย
เอาเท่าไหร่
กินบะลาก็สามคน
ไม่กิน
ไม่กินก็ให้เราสั่งแค่เราสองคนพอ
สาม สาม
จะไปถามมาก
ให้อาด้วย เพราะว่ารักผัวมาก แล้วกระบะข้าวหมาไปไหน
เรียกเพื่อใส่มา
กับข้าวฉ่ำกับข้าวอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะพี่เบียร์พี่เบียร์อะไรนะพูดใหม่
เฮ้ยใส่มาบ้า
อะไรพี่เบียร์พูดอะไรนะใหม่สิ
ใส่มาบ้า
สภาพ
เออ
แล้วตอนตักมาไม่รู้หรอก็ข้าวมันเมื่อคืนไงแล้วเราก็ไม่รู้ไงเราก็คิดว่ามันข้าวยังโอเคอยู่เพราะอากาศไม่ได้ร้อนเราก็เลยบอกเออทำกับข้าวกินกัน เสียงคนเดี๋ยวก่อนพี่เบียร์เอาข้าวไปไข่จองไข่เจียวหรอ รุ่นเป็นไรรุ่นดัดจริตค่ะ
ใครอ่ะ
ปะยางหน่อยล้อไหนล้อเล่น
พี่ถิงมึงอย่าสะเงาะสะแงะกูหลายเดี๋ยวกูต่อยหน้าเลย พี่ถุงกินในนี้ก่อนลูก
แม่อย่าเอาน้ำร้อนราดมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ราดเลยอีถุงเนี่ย กูยิ่ง อารมณ์เสีย หุงข้าวแป๊บเดียวสิบห้านาทีสุก สิบห้านาทีแป๊บเดียว
พี่ถุงมากินกับแม่ปล่อยให้มันกินคนเดียวมันชอบแย่งหนู
พี่เบนอายุเท่าไหร่ครับ สี่สิบสองค่ะ
ตบหน้าแม่จริงพูดเรื่องเนี้ย พี่ถุงมาหาแม่มาลูกมาเดี๋ยวมันแย่งน้องมาหาแม่มา
เอาน้ำมาให้เบนก่อน
มากินกับแม่ดิไม่ต้องโยกกับพี่ถุงพี่ถุงมากินกับแม่ ค่อยๆกินลูก มาหาแม่มา หนูอย่ากินไวสิ นี่แม่ไปเลย ไปกินของตัวเองอีอ้วน ไม่เอาไม่ถูกนะของน้อง โหทอง
แล้วทำไมบอลลูนถึงไม่เอาถุงหลบ เป็นเพราะอะไร
ไม่หลบ
ทำไมถึงไม่เอาถุงหลบ
ไม่ต้องมาแย่งเขา
ที่บ้านไม่ได้สั่งสอนเหรอ
คืออะไรเนี่ย
เห็นไหมเห็นของกินป่ะ
ดูทำอยู่คืออะไร
แล้วเห็นป่ะนะ
สั่งข้าวให้อยู่
ดึงสักสองวิมันจะเป็นอะไรบอลลูนดึงหลบออกมานั่นน่ะ
ไปกินของตัวเอง
นะ ดึงหลบออกมานั่นน่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
ลูกกูแม่งรวยว่ะดู